คุณผู้ชมคะเราเหลือห้านาทีสุดท้ายตรงนี้นะคะมาอยากให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ
ครับ อ่าฮะ
หากคุณผู้ชมต้องการหนังสือของอาจารย์นะคะมีถึงสามเล่มด้วยกัน
ครับ ครับ
หากวันนี้เรามีแค่สิบชุดเนี่ยมันไม่พอถ้าคุณผู้ชมต้องการเพิ่มเติมเอางี้ค่ะเราช่วยค่าพิมพ์กับอาจารย์นิดนึงคือคุยกันแล้วนะคะคือสามารถจะโทรศัพท์ไปหรือว่าเขียนที่อยู่ของคุณเองเนี่ยนะคะ
อ่าครับ ครับ ครับ
เอ่อเอาให้ค่าพิมพ์อาจารย์หนึ่งร้อยบาท
อ่
ค่าพิมพ์ค่า
นะคะอาจารย์
า
ส่ง
จะส่งค่าพิมพ์ค่าส่งนะคะอาจารย์จะส่งหนังสือสามเล่มไปให้คุณผู้ชมถึงที่บ้าน
ครับค่าพิมพ์ค่าส่ง ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวติดต่อตามนี้เลยค่ะคุณตั้ม
อาจารย์สุภกิจอย่าลืมชื่อที่อยู่คุณด้วยนะครับนะครับส่งไปที่อาจารย์สุภกิจนิมมานนรเทพนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้น ค่ะ
เลขที่ห้าสิบเก้าทับสี่สิบสองเลขที่ห้าสิบเก้าทับสี่สิบสองอาคารพิบูลวัฒนา
ค่ะ
อาคารพิบูลวัฒนาถนนพระรามหกพญาไทกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องส่งก่อนยี่สิบมีนาคมเพราะว่าอาจารย์จะไปเลี้ยงหลานที่อเมริกาอาจารย์เขียนเองนะครับว่าอาจารย์จะกลับมาก
ใช่ใช่
อาจารย์จะกลับไปทีกรกฎาเดี๋ยวไม่ทันนะคะคุณผู้ชมก็รีบแล้วกันมีเวลาอยู่ยี่สิบกว่าวันนี้
รกฎาคม ครับ
ผม
นะคะ
ครับ
ผมไม่ไปไม่ได้เป็นคำสั่งคุณยาย
อ่า
โอเค
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
หรือไม่ก็โทรถามได้นะครับ
ค่ะก็โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเราหรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่าต่างๆนะคะรายการมีรีรันหรือคุณผู้ชมจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ
ครับ ครับ
ดอกเตอร์ที
อืม
วี ไทยแลนด์ ดอทคอม นะคะก็จะมีเปิดไปเลยค่ะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดอกเตอร์ทีวีไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะก็จะมีรายการให้คุณผู้ชมได้เข้าไปคลิกดูย้อนหลัง
ครับ
ค่ะเอาท่าสุดท้ายคืนนี้คุณผู้ชมจะได้นอนหลับฝันดี
ครับ คุณ
ฮะ
อ่า
คุณชัชวาลรอแป๊บหนึ่งนะเพราะผมจะสอนในวิธีทำให้คนคลายเครียดแล้วก็นอนหลับได้นะ
แป๊บหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้สภาพเศรษฐกิจสังคมไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ
มันทั้งโลกครับมันปั่นป่วนไปหมด
อืม ฮะ
หนูก็อยากได้ท่านี้ค่ะอาจารย์
คนก็ คนก็เก๊กซิมกลุ่มนอนไม่หลับแล้วสุขภาพก็จะเสียนะ
ครับ
อ้าวตามนี้ค่ะ
นอนไม่พอขับรถง่วงนอนหลับในชนท้ายเอาเกิดอุบัติเหตุอีก
ค่ะ
วิธีทำก็คือฝึกลมปราณ
ค่ะ
ให้ชำนาญ
อืม
ฝึกจนชำนาญนะชำนาญจนกระทั่งหลับตาก็ฝึกได้ว่ามือไหนจะเคลื่อนไปไหนจังหวะไหนจะทำไงนะ
ค่ะ
พอชำนาญแล้วเนี่ยต่อไปฝึกให้ไปฝึกในที่เงียบๆไม่มีเสียงรบกวนแล้วหลับตาฝึก
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ขณะที่หลับตาฝึกเนี่ยให้ เอาจิตเราไปดึง ขวัญของตัวเราเอง
ค่ะ
เราเพ่งเพ่งให้เห็นตัวเราเองมาอยู่ตรงหน้าผาก
ครับ
ขวัญจะมาอยู่ตรงหน้าผาก เราจะเห็นตัวผมก็จะเพ่งไปจนกระทั่งเห็นนายสุภกิจมาอยู่ตรงหว่างคิ้ว
ค่ะ
นะระหว่างที่ผมฝึกไปฝึกไปมันจะตัดความกังวลสิ่งที่เราคิดถึงเรื่องฟุ้งซ่านมันจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ไอ้นี่เป็นวิชาโบราณ สามพัน กว่าปีแล้ว
โอ้
คนอินเดีย เริ่มต้นจากศาสนาพราหมณ์เขารู้เขาจะแต้มสีแดงไว้ตรงหว่างคิ้วนะฮะ
ค่ะ
ภาษาอินเดียภาษาบาลีเรียกว่าติลกะ
ค่ะ
ติลกะมาเป็นภาษาไทยเราเขียนว่าดิลก ดิลกเนี่ย เป็นขวัญนะขวัญ
ครับ
ค่ะ
มนุษย์จะต้องมีจิตวิญญาณและขวัญอยู่ด้วยนะ
สองนาทีเองค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราขวัญมาอยู่ตรงนี้เราฝึกจนกระทั่งเราสามารถดึงภาพภาพ สมาธิเข้ามาแล้วเราก็จะนอนหลับได้เวลานอนหลับนอนไม่หลับเราก็เพ่งเพ่งให้เห็นตัวเราเองมาอยู่ตรงนี้
ครับ
อ๋อ
ไม่เกินสิบนาทีเราก็จะหลับนะฮะ
เหมือนสมาธิเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
คือมาสะกดจิตตัวเอง
อ่า
สะกดจิตตัวเองให้เห็น
นะ
ครับ
ณัฐลอยมา
สะกดจิตตัวเอง
ครับ
อยู่หน้าณัฐาไอลอยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฮะ ฉะนั้นคนอินเดียเขาถึงแต้มให้เด็กตั้งแต่เด็กๆแล้วเกิด
อือฮึ เห็นแต่หน้าหรือเห็นทั้งตัวเลยคะ
อืม
นะ
อาจารย์
เพื่อให้เด็กมันรู้สึกว่ามีอะไรตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้อืม
แล้วมันก็จะ เพ่งเพ่งเพ่งเขาก็จะเพ่งตรงนี้สิ
แล้วหายใจไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ต้อง
ให้เธอเพ่งหาติลกะตรงนี้
อืม ครับ
ก็หลับได้
อ๋
ครับ
อืม
อง่ายๆเอาด้วยค่ะคุณคุณชัชวาลคะถ้าหากว่าเรารับสายคุณชัชวาลไม่ทันตรงนี้เดี๋ยวรายการจบแล้วอาจารย์จะไปรับสายคุณชัชวาลนะคะหลัง
ครับ
สดๆให้เลยนะคะคุณชัชวาลขอโทษทีแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณอาจารย์โทรเข้ามาได้นะคะ
อ่า ครับ
ยินดีครับยินดี
เอา
ค่ะ
ครับ
เวลาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องหนังสือได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ฮะแล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สี่ ครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะอาจารย์สุภกิจนิมมานนรเทพขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับยินดีครับเดือน
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
กรกฎาจะได้เชิญอาจารย์มาอีก
กรกฎากลับมาใหม่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้ชมนะคะที่
ครับผม
ครับ
ติดตามชมรายการนะคะขอให้คุณผู้ชมนอนหลับฝันดีมีสุขภาพที่ดีนะคะดูแลร่างกายร่วมกันกับรายการนัดกับหมอค่ะ
ครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะฮะพบกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ